สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมอี๊ด ศุภกรครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเล่นน้ำ <laughs> มาหว่านแหนำกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้มากับนายพรานนะครับ อาจารย์ในครับ มื้อนี้ครับ เป็นคนหว่านแห เป็นคนงมปลาครับ ได้ข่าวว่าสระนี่นะครับ มีปลาใหญ่ ปลาข่อใหญ่นะครับ บ่รู้ว่าสิได้บ่มื้อนี้ เฮามาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ อันนี้หว่านไปแล้วครับ ดอกหนึ่ง ซูนบ่นี่
ซูนอยู่หั่นพี่น้อง
นี่ครับ จารย์ในนะครับผม
ก็ใส่ดอกบัดนี้
โอ้ย ตั๋วกันเด้อบัดนี้ <laughs> อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับพี่น้องครับ บรรยากาศแดดแดดครับผม หน้าแล้งก็สิเป็นแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ มันฮ้อนนะครับ อากาศฮ้อนก็ต้องพายแห ลงท่าสันตัวบัดนี้ครับ นี่ครับ บรรยากาศอีสานนะครับ ท่งไฮ่ท่งนา อีสานบ้านเฮาครับผม มันแดดซื่อๆ มื้อนี้ ถ้าบ่แดดนี่เพิ่นนี่ก็ลงคือเก่านะครับ เป็นคนมักหากินหาอยากอยู่แล้วนะครับ เอ้า
เห็นแล้วครับพี่น้อง
ซูนแล้วครับบัดนี้ นายพรานครับ นายพราน จารย์ในครับ
เห็นแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้ว
ใหญ่ปานใด
ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง
เติบหนึ่ง จักโล เอาละครับผม ก็มาลุ้นกันนะครับ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เดี๋ยว
อยู่ไหม
ครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่
บ่อยู่แม่นบ่ บ่ โอ้ย กันเน็ก ส่วนแหให้มันดีๆ ตัว เอาเบิ่ง ลุ้นเบิ่งมื้อนี้สิได้ปลาข่อใหญ่บ่มื้อนี้
<laughs> ทุ่มสมุดแดงแดงพี่น้อง เข้าครับพี่น้อง
จักสิได้บ่ได้ อ่านใส่มดแดงไปแล้วบาดนี้ <laughs> เพิ่นหิวข้าวเพิ่น
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวเช้ากินยังนี่
ยัง ยังครับ
ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอ่ะนะครับ ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงแล้วมื้อนี้ ข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้าไปเลยมื้อนี้ รอลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ ได้ข่าวว่าใหญ่มากนะครับ สระนี้นะครับ
เดี๋ยวน้อง น้องครับ
เอา เอา ลองมึง
น้องมันเด้อพี่น้องเด้อ น้องพี่น้อง
น้อง
น้องมัน
โอ้ย
น้องมันเด้อพี่น้อง น้องมันก่อน
ไอ้มึงดู โอ้ย ปลาข่อใหญ่พะนะ เบิดคำสิเว้าเลย
น้องมันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง น้องมันก่อน เอาน้อง
เอาใส่ เอาน้อง เอา มีฮอดน้องมานี่ อันนี้รอบแรกครับพี่น้องครับ นี่
รอบแรก รอบแรก
รอบแรกเพิ่นก็ได้ประมาณสี่ห้าตัวอยู่ครับผม
รอบแรกพี่น้อง
นี่ครับ
เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป
ลองดู อันนี้น้องมันแม่นบ่นี่
น้องมัน
โอ้ย มันโทรหำเจ้าของบ่ได้
บ่ต้องห้ามเจ้าของ
บ่ต้องหาทำเจ้าของ เอา ลองใหม่เบิ่ง
แนะนำเด้อพี่น้องเด้อ คันได้ปลาส่ำนี้ก็ไปป่น <laughs> คนกินหลายพี่น้อง
เออ
คนหลายก็ป่นเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับ นายพรานอยู่ท่งคือเก่าละเพิ่นนี่ เป็นคนมักหากินหาอยากครับพี่น้องครับ เฮ็ดทุกอย่าง สานแหนะครับ มักตึกแหนะครับ บอกง่ายๆซะ หาปลาจังซี่นะครับ เพิ่นมักแฮง
มาแล้วครับ
ไป อันนี้เสี่ยวฮักอีกคนหนึ่งนะครับผม จารย์ในครับผม เพิ่นเป็นคนที่มักหากินหาอยากนะครับ มักมุดแหมุดน้ำไปจังซั่นแหละครับ เพิ่นมักแหจนได้สานแหเองนะครับ ความมักของเพิ่น เอาอ้ายมันขึ้นมาเบิ่งบัดนี้
ได้แล้วครับ อ้ายมันครับ
ได้แล้วเนาะ
ติดต่อเตาเดี๋ยว
<laughs> เอาดี
ๆ ไงครับ ไงเติบครับ
ใหญ่วะ
ไง ประมาณรุ่นแตก ประมาณรุ่นกำแตกนะครับ
เออ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
ได้บ่นี่
ยังบ่ได้ครับ ยังบ่ได้
บ่ทันได้เห็นบ่ เอา ลองเบิ่ง เรียบร้อย
มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว
ลองดู โอ้ สุดยอดมากครับผม โลกว่า
พี่น้อง ใหญ่บ่
เฮ้ย เฮ้ย ดีๆ เด้อ
ใหญ่บ่ครับ
ปัดโธ่ เอาลงมึง มันโลนะครับ
พอไงครับ พอไงครับ
โลนะครับ โล โล ถึงแน่นอนครับ ใส่ดิล่ะ ใส่เลย ใส่เลย <laughs> สุดยอด แม่นความเขาอีหลีครับ โอ้ย นายพรานมาเอง หมานสันต้นนะเนาะ <coughs> ประมาณโลครับผม โลบ่ น่าจะโลครับ ใส่โล ใส่โล
โซ่นะครับ โซ่เนี่ย
โชว์
ครับ
โอเคครับ สำเร็จจนได้นะครับผม นายพรานนะครับ คนนี้หมานแน่นอนครับผม เชื่อใจได้
ใส่นะครับ เด้อ ใส่เด้อครับ ใส่โลกว่าครับพี่น้อง
ใส่โลกว่าโอ้
โลกว่าครับ
ใหญ่ครับ ใหญ่ๆ โอเคครับพี่น้องครับ หมานของเพิ่นนี่ดีครับผม <laughs> อยู่ดีมีแฮงครับผม ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ
ตรงนี้นอน สุดยอดพี่น้อง สุดยอด มาทาน